ซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองออกมาเปิดใจครั้งแรกหลังประกาศยุติบทบาทในตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยว่าสาเหตุที่ตัดสินใจยุติบทบาทเพื่อต้องการให้สมาคมเดินหน้าต่อไปเพราะคิดว่าตัวเองกำลังเป็นตัวปัญหาในเรื่องนี้เมื่อทำผลงานของทีมชาติไทยไม่ได้ดั่งใจแฟนบอลและรับไม่ได้ที่ถูกด่าทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่มีความคิดที่จะอำลาตำแหน่งเลย นอกจากนั้นซิโก้ยังบอกอีกว่าเข้ามาทำทีมชาติไทยตั้งแต่มีคนดูแค่ 200 คน
เป้าหมายพวกเรารู้อยู่แล้วนะครับเราต้องการ 3แต้มในทุกๆเกม
และนักฟุตบอลแต่ละคนก็ไม่ได้เป็นตัวจริงกับสโมสร
แต่เราก็คงไม่ประมาทเพราะว่า พม่าเองก็เป็นทีมที่เขาเรียกว่า
จนตอนนี้นักฟุตบอลทั้งทีมกลายเป็นดาราดังชนาธิปได้ไปเล่นในเจลีกหลายคนมีพัฒนาการที่ดีพร้อมทั้งคว้าแชมป์ได้แบบซูซูกิคัพด้วยรวมถึงซีเกมอีกต่างหากแต่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนักเตะชุดนี้ยังไม่เคยมีประสบการณ์ลงแข่งเมื่อเทียบกับทีมอื่นๆในรอบนี้ซึ่งส่วนใหญ่เคยไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วส่วนหลังจากนี้ก็คงกลับไปดูแลครอบครัวพร้อมวางแผนอบรม Pro License ให้จบเพื่อกลับมาพัฒนานักเตะฟุตบอลเยาวชนไทยต่อไปยืนยันว่าจะยังอยู่ในวงการฟุตบอลต่อและยังมีความหวังที่จะนำทีมชาติไทยเข้าฟุตบอลโลกให้ได้ ส่วนความคืบหน้าการเฟ้นหาตัวผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยคนใหม่ล่าสุดเอเย่นส่วนตัวของซิโก้ตำนานนักเตะบราซิลได้ส่งโปรไฟล์ให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อพิจารณาแล้วซึ่งในเร็วๆนี้อดีตซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลจะเดินทางเข้าพบพลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อเสนอแผนการทำทีมต่อไปสำหรับซิโก้ปัจจุบันอายุ 64 ปีโด่งดังจากการค้าแข้งให้กับสโมสรดังอย่างฟลาเมงโกอูดิเนเซ่และคาชิมะแอนท์เลอร์สโดยติดทีมชาติบราซิล 89 นัดยิงไป 66 ประตูซึ่งหลังจากที่เขาแขวนสตั๊ดก็ได้หันมาทำหน้าที่โค้ชโดยการคุมทีมคาชิมะแอนท์เลอร์สก่อนจะเข้ามาคุมทีมชาติญี่ปุ่นพร้อมนำทีมผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลก 2006 ต่อด้วยการคุมทีมเฟเนบาเช่ในตุรกี CSKA มอสโกในรัสเซียโอลิมเปียกอสในกรีซและทีมชาติอิรักเป็นทีมล่าสุดอีกด้วย นอกจากซิโก้แล้วนะครับก็ยังมีวินเฟรดเชเฟอร์ซึ่งเข้าเสนอแผนงานต่อสมาคมกีฬาฟุตบอลรวมถึงมิโลวาน รายบาร์กที่พากาหน้าเข้ารอบ 8 ทีมฟุตบอลโลก 2010 ฟิลิป ตุซิเย่อดีตโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นชุดฟุตบอลโลก 2002 อเลซานโด ซาเบย่าผู้นำทีมชาติอาร์เจนตินาคว้ารองแชมป์ฟุตบอลโลก 2014 โดยมีการคาดการณ์ว่าสมาคมฟุตบอลจะตัดสินเลือกโค้ชคนใหม่เข้ามาคุมทีมชาติไทยก่อนที่ทีมชาติไทยจะทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ 13 มิถุนายนนี้ครับ